มนุษย์ทุกคนย่อมมีความกลัว ซึ่งนักชีววิทยาเชื่อว่าความกลัวเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการอยู่รอด โดยที่แต่ละคนนะครับก็จะมีความกลัวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งความกลัวเหล่านี้ล้วนเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ แต่ถ้าหากเราเกิดความกลัวในสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากจนเกินไป หรือกลัวในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กลัวกัน จนกลายเป็นโรคกลัว หรือที่เรียกว่าโฟเบีย นั้นย่อมส่งผลต่อการดำเนินชีวิต และอาจก่อให้เกิดความผิดปกติทางพฤติกรรมที่อาจเป็นปัญหาได้นะครับ ดังนั้นเราลองมาทำความรู้จักกับโรคกลัวแบบแปลกๆ ที่คุณแทบไม่เชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริงบนโลกนี้ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลย 1. โรคกลัวไม่มีสัญญาณมือถือ คุณลองเช็คตัวเองดูนะครับ ถ้าใครที่มีอาการแบบนี้คือ เมื่อรู้ว่าตัวเองลืมมือถือ ก็จะเริ่มมีความรู้สึกกังวล หรือรู้สึกตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก และเป็นคนที่ไม่ยอมห่างจากโทรศัพท์มือถือเลย จนดูเหมือนกับว่ามันได้กลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปเสียแล้ว มิหนำซ้ำยังใช้เวลาในการพูดคุยกับเพื่อนในโลกออนไลน์ มากกว่าคุยกับเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงหน้า หรือห้ามใจไม่ให้เล่นโทรศัพท์ภาย1ชั่วโมงไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณอาจเข้าข่ายที่กำลังจะเป็นโรคกลัวไม่มีสัญญาณมือถือก็ได้นะครับ และต้องยอมรับเลยว่าไอ้โรคกลัวชนิดนี้มันเป็นปัญหาของคนในยุคดิจิทัล โดยโรคกลัวไม่มีสัญญาณมือถือนี้ ทางการแพทย์จะเรียกว่า nomophobia ย่อมาจาก No Mobile Phone Phobia มันคือความวิตกกังวลเกี่ยวกับการไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือ หรือการเข้าถึงบริการของมือถือได้ นั่นจึงทำให้พวกเขากลัวว่าจะไม่สามารถสื่อสารกับบุคคลอื่น ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูล หรือได้สูญเสียความสะดวกสบายไปนั่นเองครับ ซึ่งถ้าอาการหนักมากๆเนี่ยอาจถึงขั้นหงุดหงิด ฉุนเฉียวแล้วก็โวยวาย เมื่อไม่มีโทรศัพท์ หรือใช้โทรศัพท์ไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดโรคกลัวไม่มีสัญญาณมือถือเนี่ย คุณก็ต้องแบ่งเวลาในการใช้งานให้เหมาะสมนะครับ 2. โรคกลัวเชื้อโรค โรคกลัวเชื้อโรค คือภาวะโฟเบียชนิดหนึ่ง ที่มีความรู้สึกกลัวเชื้อโรค กลัวความสกปรก กลัวพื้นที่ที่ไม่สะอาด กลัวการปนเปื้อนต่างๆ รวมไปถึงการติดเชื้อนะครับ แบบชนิดที่ว่ากลัวมากๆ จนส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยสภาวะการกลัวสิ่งสกปรกจะมีชื่อเรียกหลายแบบ อย่างเช่น แบคทีเรียโฟเบีย ไมโซโฟเบีย หรือเวอร์มิโนโฟเบีย ซึ่งสาเหตุของการเกิดโฟเบียชนิดนี้นะครับจะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของคนในครอบครัว หรือเกิดจากคนที่เคยผ่านประสบการณ์ที่รุนแรงที่มีความรู้สึกกลัวเกี่ยวกับสิ่งสกปรก หรือมีปมกับการสัมผัสเชื้อโรคมาก่อนหน้านี้นะครับ และยังรวมไปถึงคนที่มีนิสัยในการรักความสะอาดแบบจัดๆก็มีแนวโน้มที่จะป่วยเป็นสภาวะกลัวเชื้อโรคได้ง่ายกว่าคนอื่น และยังอาจเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของสารเคมีในสมองที่อาจทำให้เกิดโรคโฟเบียชนิดนี้ได้ด้วยนะครับ แต่คุณอย่าเพิ่งวิตกไปนะครับถ้าคุณเป็นคนที่รักในความสะอาดเพราะคุณสามารถที่จะตรวจเช็คอาการของตัวเองได้ เมื่อคุณมีปฏิกิริยาในแง่ลบที่ผิดปกติบางอย่างแสดงออกมาเช่นร้องไห้โวยวายเหงื่อแตกตัวสั่นหรือถึงขั้นมีอาการป่วยเช่นหน้ามืดเป็นลมยืนไม่ไหวเมื่อต้องเจอกับสิ่งสกปรกไปเลยก็มี ดังนั้นก็ลองตรวจเช็คตัวเองดีๆนะครับว่าคุณมีอาการดังกล่าวเหมือนกับที่เราพูดไปหรือเปล่าถ้ามีก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับลองไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางในการรักษาต่อไปได้นะครับ 3. โรคกลัวเวลา คุณเคยได้ยินโรคกลัวเวลามาก่อนหรือไม่ครับ ซึ่งเรียกแบบสากลว่าโคโนโฟเบีย มันเป็นอาการความหวาดกลัวถ้าเวลาเดินไปข้างหน้าและอาจส่งผลกระทบกับพวกเขานั่นเองครับ อย่างเช่นนักโทษในเรือนจำที่ต้องโทษประหารหรือผู้สูงอายุที่บังเอิญเจอโรคภัยไข้เจ็บจนทำให้เขาเกิดความวิตกกังวลว่าเวลาในโลกของเขาอาจถูกจำกัด ดังนั้นเวลาจึงกลายเป็นศัตรูของพวกเขาเพราะพวกเขากลัวว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันจะนำความตายมาสู่พวกเขา ซึ่งถ้าฟังแบบนี้ถ้าเป็นเราก็คงกลัวเหมือนกันนะครับถ้าต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น แต่สำหรับคนที่เป็นโรคนี้จริงๆพวกเขาอาจมีอาการที่รุนแรงกว่านั้นครับเช่นถ้าเห็นนาฬิกาหรือสัญลักษณ์ที่แสดงถึงเวลาก็จะมีอาการกระสับกระส่ายกระวนกระวายใจตื่นเต้นเป็นต้นครับ สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นโรคนี้ ก็อยากให้ใจเย็นๆก่อนนะครับลองไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางในการรักษาที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกตินั่นเองครับ 4. โรคกลัวตัวตลก เมื่อพูดถึงตัวตลก คุณคงจินตนาการถึงคนที่แต่งหน้าฮาๆและมีท่าทางที่ตลกคอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแต่คุณรู้หรือไม่ว่าตัวตลก ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเสมอไป เพราะบนโลกใบนี้ครับมีโรคกลัวที่ชื่อว่าคุโรโฟเบียหรือโรคกลัวตัวตลกนั่นเองครับ มันเป็นอาการทางจิตที่ผู้ป่วยจะกลัวตัวตลกโดยเฉพาะตัวตลกที่แต่งหน้าแต่งตาแปลกๆครับจนทำให้เขารู้สึกตกใจหรือคิดว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนจากข้อมูลนะครับระบุว่า เด็กๆกว่า 70% ต้องเคยมีอาการแบบนี้แน่นอนครับแต่พอโตขึ้นมาอาการกลัวเหล่านี้ก็จะหายไปเองครับโดยอาการของคนที่เป็นโรคนี้นะครับจะมีทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจเช่น รู้สึกตื่นกลัว รู้สึกกังวล เหงื่อออก ตัวสั่น หัวใจเต้นเร็ว หรือบางคนนะครับ อาจมีอาการกรีดร้องออกมา เวลาที่ได้เห็นตัวตลกเลยก็มี คูโลโฟเบียเนี่ย ปัจจุบันนะครับ ไม่ได้อยู่ใน list ของความผิดปกติของสมาคมจิตแพทย์อเมริกัน แต่เป็นอาการที่เกิดขึ้นจริง ที่พบเจอในหลายคน โดยผู้ที่มีอาการนี้นะครับ เวลาที่พบเจอตัวตลก เขาจะรู้สึกว่าถูกคุกคาม แล้วก็เกิดความหวาดกลัวนั่นเองครับ 5. โรคกลัวแม่ยาย หรือกลัวแม่สามี เพนเทลาโฟเบีย หรือโรคกลัวแม่ยาย จริงๆ แล้วโรคนี้เป็นโรคที่ไม่ค่อยจะแปลกสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัว เพราะโดยส่วนใหญ่ผู้ชายที่มีครอบครัวก็มักจะกลัวแม่ยายเป็นเรื่องธรรมดา ยกเว้นสำหรับบางคนนะครับ แต่อาการของโรคกลัวที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่รุนแรงนะครับ เพราะอาการของโรคกลัวแม่ยายนั้นอาจมีตั้งแต่อาการหอบ เหงื่อออกมาก คลื่นไส้ ปากแห้ง ใจสั่น และไม่สามารถพูดได้ตามที่ตัวเองคิด เพราะมีชาวตะวันตกจำนวนไม่น้อยที่เป็นโรคนี้ ดังที่เรามักเห็นในภาพยนตร์ต่างๆ และความรุนแรงที่สุดของโรคชนิดนี้นั่นก็คือ การนำไปสู่การหย่าร้างของคู่รักหลายๆคู่นั่นเองครับ 6. โรคกลัวการแต่งงาน สำหรับบางคนนะครับ การแต่งงานถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของชีวิต แต่มันอาจกลายเป็นฝันร้ายของคนที่มีอาการกลัวการแต่งงาน หรือที่เรียกว่ากาโมโฟเบีย ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ เพราะการแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ครับ และอาจไม่ได้ happy ending เหมือนกับในนิยาย บางคนจึงกลัวการที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นไปทั้งชีวิต หรือกลัวการตัดสินใจพลาด ซึ่งจะนำมาสู่ปัญหาหลังการแต่งงานก็เป็นไปได้ กาโมโฟเบีย มีสาเหตุมาจากการกลัวตัดสินใจที่ผิดพลาด รวมไปถึงประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักและการแต่งงาน ไปจนถึงสภาพร่างกายและจิตใจที่อาจมีผลกระทบต่อการแต่งงานและมีลูกนั่นเองครับ แต่เมื่อถึงคราวที่มีความรัก คงไม่มีใครอยากเสียคนรักดีๆไปเพราะอาการนี้ ลองมองความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน ใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าความรู้สึก ก็จะช่วยให้สามารถก้าวข้ามความกังวลนี้ไปได้นะครับ 7. โรคกลัวตัวเลข สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองไม่ถูกกับวิชาคณิตศาสตร์ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเป็นโรคนี้นะครับ เพราะโรคกลัวตัวเลขหรือ นูเมโรโฟเบียเนี่ย มันเป็นอาการกลัวตัวเลขทุกชนิดเลย โดยเฉพาะเวลาที่เห็นตัวเลขจำนวนมาก และการกลัวตัวเลขบางตัว และยังรวมไปถึงการคำนวณที่เกี่ยวกับตัวเลขอีกด้วยนะครับ โดยมันจะส่งผลทำให้เกิดอาการวิตกกังวล ไปจนถึงปวดหัว คลื่นไส้ หรือถ้ารุนแรงมากนะครับ ก็อาจมีอาการกรีดร้องโวยวายไปเลยก็มี ตัวอย่างของตัวเลขที่เห็นได้ชัด เช่น กลัวตัวเลข 13 เนื่องจากมันสอดคล้องกับความเชื่อของทางศาสนาคิดว่ามันเป็นเลขแห่งความโชคร้าย โดยสาเหตุหนึ่งน่าจะมาจากตำนาน The Last Supper อาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูที่มีผู้ร่วมโต๊ะอยู่ 13 คน ถ้าความกลัวและความวิตกกังวล แสดงอาการจนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ คุณก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะครับ และหาทางรักษาเพื่อเอาชนะความกลัวที่เราสร้างมันขึ้นมาให้ได้นะครับ 8. โรคกลัวกระจก โรคกลัวกระจก หรือคาทอปโตโฟเบีย คือโรคที่อยู่ในกลุ่มของโรควิตกกังวล โดยคนส่วนใหญ่ที่มีอาการนี้นะครับ จะไม่ได้กลัวกระจกโดยตรง แต่มักจะกลัวภาพที่มันสะท้อนออกมาจากกระจกต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นภาพของตัวเอง ภาพตัวอักษรที่มีการกลับด้าน ไปจนถึงกลัวเรื่องที่เหนือธรรมชาติเกี่ยวกับกระจก อย่างเช่น เชื่อเรื่องว่ากระจกมันสามารถทะลุมิติได้ หรือมีภาพปีศาจร้ายที่ปรากฏขึ้นมาในกระจก ซึ่งความกลัวเหล่านี้ครับ มันเกิดขึ้นจากความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งไม่ใช่แค่กระจกที่ใช้ส่องเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงวัสดุที่มีลักษณะมันวาว และสะท้อนภาพได้เหมือนกับกระจก ซึ่งคนที่มีอาการคาทอปโตโฟเบียบางคนนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นกลัวว่าจะมีกระจกอยู่ใกล้ๆตัว แต่พวกเขาจะเลี่ยงการมองภาพสะท้อนในกระจกเสียมากกว่า 9. โรคกลัวลูกโป่ง โรคกลัวลูกโป่ง หรือโกโบโฟเบียนะครับ มันเกิดจากประสบการณ์อันเลวร้ายที่ฝังใจเกี่ยวกับลูกโป่งมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งในอดีตเนี่ยอาจเคยมีใครสักคนหนึ่งที่เอาลูกโป่งมาทำการเสียดสีกันให้มันเกิดเสียง และสุดท้ายมันก็แตกครับ จนทำให้คนคนนั้นเนี่ยตกใจอย่างหนัก จากนั้นมันก็เลยฝังใจเข้ามาตั้งแต่วันนั้นครับ และทุกครั้งที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับลูกโป่ง พวกเขาก็จะพยายามเลี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ใกล้ๆ โดยภาวะนี้ครับ หากไม่ได้รับการบำบัดก็จะมีอาการกลัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่โรคกลัวนี้มันสามารถรักษาให้หายได้ แต่ต้องใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นใครที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่ ก็ไปปรึกษาแพทย์หาแนวทางในการรักษานะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ 10. โรคกลัวรู โรคกลัวรูนะครับ มีชื่อทางภาษาอังกฤษว่าทิโปโฟเบีย มันคือภาวะของคนที่มีอาการกระอักกระอ่วน ไม่อยากมอง ไม่อยากเข้าใกล้วัตถุที่มีลักษณะเป็นรูโบ หรือมีเม็ดโผล่ออกมาจากรู จากการวิจัยระบุว่า อาการที่เกิดขึ้นมันน่าจะเกิดจากความรู้สึกขยะแขยงมากกว่าความกลัวอย่างที่หลายคนเข้าใจ เพราะความกลัวนั้นจะต้องมาจากการที่สมองได้นำภาพที่เห็นไปเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอันตราย แต่ภาวะดังกล่าวกลับไม่ใช่ เพราะผู้ป่วยมักจะมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนต่อทุกอย่างที่มันเป็นรู ถึงแม้จะรู้ว่ามันไม่มีอันตรายเลยแม้แต่น้อยก็ตาม ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวคุณเป็นโรคกลัวรูหรือไม่ ให้คุณลองดูภาพ หรือวิดีโอที่มีรูตะปุ่มตะป่ำหากเกิดอาการอึดอัด หวาดกลัว ไปจนถึงรู้สึกคลื่นไส้ หรือรู้สึกอยากอาเจียน นั่นก็แปลว่าคุณเป็นโรคกลัวรูแล้วล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ 10 โรคกลัวแปลกๆ มีใครที่เข้าข่ายจะเป็นโรคไหนบ้างหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็รีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อไปนะครับ จะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ และก่อนจะจากกันไป ก็อยากรบกวนทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอ้โหจริงดิด้วยนะครับ